ประกาศ เจิมมือวัดเขาไม้แดงต้องมาล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับ
สวัสดีครับมาจากไหนกันครับ อยู่แถวนี้งั้นสามหนึ่ง ผมสามสิบนี่สามสิบเอ็ดนี่สามหนึ่งนี่สามสองนั่นคิวเท่าไหร่ครับสามสาม
อันนี้ต้องเขียนเหรอครับ เขียนก็ได้ครับเนี่ย
อ่าสามสามครับสามสามนะครับ
อ๋อเดี๋ยวไม่ต้องถ่าย หัวใจจะวาย
นี่แปดอ่าสองทุ่มสี่สิบสี่นาที ตอนนี้อยู่ที่สามสิบสามครับ ผมดรแอได้คิวที่สามสิบแล้วครับ ดูสิครับ ผมก็มุ่งมั่นมาเหมือนกันนะครับก่อนเก้าโมงครับ
ไหม ไม่ต้องมาแบบนี้ใช่ไหมไม่ต้องมาจองคิว
ไม่ต้องได้คิวเท่าไหร่ครับที่ลงครับเมื่อสักครู่ครับ
ได้กัน
ประมาณยี่สิบ
ยี่สิบถึงยี่สิบ
ยี่สิบสี่นะครับ
ยี่สิบถึงยี่
ข้างข้างบนมีคนนอนไหมครับ
มีวันนี้เหรอคะ
วันเห็นว่ามี
อ่ามีนะครับ
มีค่ะ พี่ได้คิวยังคะ
ยังอะ
ยังเลยกำลังเพิ่งมา
ค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะ
โอ้โหนี่ครับเป็นเป็นครั้งแรกเลยนะครับ เนี่ยที่ที่ข้าวอย่าง
ค่ะดีใจ
ที่มานี่คือมาจองคิวนะครับเนี่ยอันอันนี้ได้คิวเจ็ดเหรอครับ ได้คิวเท่าไหร่ครับ
สิบเอ็ดครับ
เอา เดี๋ยวขออนุญาตเก็บเก็บภาพเพื่อนๆหน่อยนะครับ ว่าว่าเรามากันขนาดนี้ ขอบคุณมากพี่ขอบคุณครับ
ไปกินข้าวไงกลับมาเขามากันเกิดแล้วไง
ไม่ไม่ที่ว่าอยู่มาจากประเทศอะไรนะ อังกฤษครับผม อยู่อังกฤษนะครับ ไม่ได้เจิม
ยังค่ะ
อุ้ยนี่ นี่มาดูยันพรุ่งนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้โห